สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ กระท่อมเป็นไทยแล้วนะ นี่คือ เมล็ดกระท่อม หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น ส่วนท่านที่เคยเห็นแล้วก็ นิ่งไว้ วันนี้เราจะยังไม่เพาะก่อนนะ เราจะมา แนะนำ เมล็ดนอก นำเข้านะ หลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านมั่งแล้ว หรือว่า ซื้อมาปลูกแล้ว มันก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ นี่คือออโต้อะ ออโต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อีกหนึ่งค่ายฮะ ส่วนนี้ก็อีกหนึ่งค่ายฮะ อุปกรณ์ก็ มีอย่างที่เห็นนะ สักครู่ นี่คือ น้ำแร่ อันนี้คือ กระดาษเปียกอะวันนี้ทิชชู่หมด ก็เลยต้องใช้เป็นกระดาษเปียกแทนนะ แต่ตอนกลางคืนนะ ถามว่ากระดาษเปียกต้องฉีดน้ำไหมฮะ ส่วนตัวผมแล้วฉีดนะ นี่คือรองไว้แล้วฮะ ยังไม่ได้ฉีดน้ำ ฉีดสัก สองจึ๊กก็พอ สามแล้ว โอเคครับ แค่พอประมาณ แค่พอชุ่มฮะ ไม่ให้แฉะ ถ้าแฉะ แฉะจะเป็นอะไรไหมฮะ แฉะจะเน่าครับผม เราจะมา ขบท้ายอีกเหมือนเดิมกับ กอริลลาคุกกี้ จากค่าย ฟาสบัตนะ เนี่ย ก็ เริ่มกันเลยฮะ แอดมินขอใช้เป็น ไฟฉาย ไฟฉายใช้เป็นตัวนี้ฮะ <coughs> มองไม่เห็น แอดมินเล็บก็จะดำๆหน่อยฮะ เห็นกันทุกคนนะครับผม อันนี้คือ ท้ายมันนะ ตูดตัวนี้คือหัวมัน จะเป็นหลุมๆอย่างนี้ นี่คือหัวมันให้ขบขบตูดนะ ส่วนทางที่ มนๆตรงนี้แอดมิน จากที่สังเกตเลือกเคยเพาะมารากจะอยู่ตรง เนี่ยตรงเหลี่ยมๆตรงเนี้ยรากจะอยู่ตรงนี้ จากที่เคยสังเกตนะ มันก็ทำการ คีบตูดไปเลย เนี่ย เห็นไหม นั่นไงครับคีบแล้วนะครับ คีบแล้วก็ แอดก็จะลงทิชชู่ เปียก ตัวนี้ฮะ ตั้งเรียงเรียงไว้ให้เป็นระเบียบ <coughs> แอดมินก็จะเพาะ โอเคนะครับ เห็นกันไหมฮะ นี่คือขบตูดแล้ว คือผมจะไม่แช่น้ำก่อนนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะ ถ้าแช่น้ำก็ หกชั่วโมงอะ ถ้าขบตูดมันนะ ถ้าไม่แช่ก็สิบสอง ไอ้ถ้าไม่ขบก็สิบสอง นี่ ตัวนี้ น่าจะฝ่อนะเมล็ด ดูแล้ว ฝ่อครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งอก นี่ฮะไม่ฝ่อ เราจะเห็น รากมันนิดหน่อยนะเดี๋ยวมันเจอความชื้นมันก็จะออกรากภายใน น่าจะเกิน สามวันนะคงจะแยกลงดินได้ จะมาต่อคลิปหน้าเวลาออกรากนะครับผมนี่ก็ คือการ ขบ แล้วก็บ่มเมล็ดฮะ สวัสดีทุกๆท่านนะ